เอาละครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนนะครับผมกลับมาสู่เกม Hero Universe ครับหรือว่า HON นั่นเองนะครับผมแล้ววันนี้ก็อยู่กับผมกับช่วงรายการสุ่มมาดูนั่นเองนะครับสุ่มมาดูนี่ห่างหายกันไปนานมากนะครับจนหลายคนอาจจะลืมไปแล้วนะครับผมว่าช่อง rik cast game นี่มีช่วงรายการนี้ด้วยเหรอฮะนะครับผมซึ่งวันนี้ผมก็จะมาทำนะครับแล้วก็จะมาอธิบายว่าช่วงรายการนี้นี่มันเป็นยังไงนะครับผมจริงๆผมก็อธิบายทุกคลิปนั่นแหละนะโอเคจัดไปฮะช่วงในการสุ่มมาดูนะครับก็คือเป็นการที่ผมเนี่ยจะกดเข้าไปดูนะครับเพื่อนๆที่กำลังเล่นอยู่นะครับผมแบบสุ่มนะครับสุ่ม 100% นะครับตามชื่อรายการเลยนะผมซึ่งจะไม่มีการเตรียมนะครับใครที่ให้ผมแบบว่าเฮ้ยพี่เข้ามาดูผมบ้างชื่อนี้ชื่อนี้เนี่ยผมจะไม่เข้าไปดูนะผมเพราะว่ามันเป็นการสุ่มล้วนๆนะครับดังนั้นผมก็จะไม่รู้นะครับผมว่าเล่นตัวอะไรอยู่ ไม่รู้ว่าเล่น map อะไรอยู่ ไม่รู้ว่าเล่นไปกี่นาทีแล้วนะครับผมมันตื่นเต้นตรงนี้นี่แหละฮะโอเค เรามาเริ่มกันเลยดีกว่าใครจะเป็นผู้โชคร้ายนะครับ ต้องเรียกว่าเป็นผู้โชคร้ายเลย เราจะเอาใครดีเอ่ย นะผมเอาชื่อที่มันไม่คุ้นอ่ะ ชื่อไหนดี ถ้าเป็นเพื่อนผมเนี่ยผมจะจำชื่อได้แม่นนะแต่ว่าถ้าเป็นคนอื่นเนี่ยผมจะจำไม่ได้นี่ไง Starlight Net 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 อ้าว Starlight Net Net ฮะไปกูอ่านไม่ออกกูก็ Net Net นี่แหละจริงๆมันมีแค่ Net Net เดียวนะผมโอเคครับโอ้โหเขาตอบรับคำของเราแล้วฮะโอเคจัดไปดูซิว่าเขาจะเล่นตัวอะไรเล่นไปกี่นาทีแล้วแล้วว่า map อะไรนะแต่ผมคิดว่ามันก็ต้องเป็น3ทางนั่นแหละ <laughs> จริงๆมันแต่ไม่แน่อาจจะเป็นวิดบอลก็ได้ไงใครที่เข้ามาครับยังไม่ได้กด subscribe ครับผมอย่าลืมกดได้ละกันนะครับเป็นกำลังใจให้ผมในการกดไลค์แล้วก็มีอะไรก็สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านใต้เลยนะครับก็ชอบรายการนี้หรือเปล่าหรือไม่ชอบอะไรยังไงนะหรือว่าก็สามารถคอมเมนต์ได้มิดบอลนั่นไงครับผมเกมนี้มาเป็นมิดบอลนะครับมาเป็น Shadow Blade นะครับโอ้โหเริ่มเกมไปแล้ว6นาทีด้วยกันนะฮะโอ้จัดว่าเด็ดนะแบบนี้อ้าวได้ครับยังไงวะปาระเบิดมาไม่โดนครับพุ่งเข้าไปโคตรห้าวครับห้าวหาญจริงๆนะผมแต่โดนตีครับ double เอา skill 3ครับผมตีเข้าไปนิมฟอร่า stun ไม่โดนระเบิดมาหลบ skill ได้ไหมได้ครับ มาได้ก็บวกกันแล้วฮะไม่ต้องรีรอช้าไม่ต้องรอ creep เกิดแต่ก็ตายไปแล้วเรียบร้อยครับผมแหม Shadow Blade ของเรานะฮะโอ้โห เรียบร้อยนะฮะ อยู่บ้านสบายใจเลยโหอวตารนี้นี่เป็นอวตารหายากซะด้วยนะครับนะรู้สึกจะไม่ได้เปิดขายตลอดนะครับผมเอาตีไปดิเดวนอบอกตีลิงก็บอกกูก็ตีอ่ะทำไมมึงตีกูก็ตีเอามานากูมาละมานา skill หน่อยไหมลิงไม่ได้ฮะ เกมผ่านไปแล้ว7นาทีก็พุ่งเสียบปุ้งได้ไหม skill 3ยิงได้ไหมไม่ได้ครับโอ้โห มันเขาเรียกอะไรอะ map มืดพอดีนะครับผมเอาวอร์เดนฮะวอร์เดนว่าไงครับเอาแล้วเอาระเบิดไปให้เพื่อนนี่ครับปูยาใต้ได้ตายเลยสัตว์เอ้ย มาได้โดนด่าไอ้กากเอ้ยเลยฮะจังหวะนี้ยอมได้สักที่ไหนละ อวตารตอนนี้นี่เป็นอวตารที่โคตรเท่อะแกเดินไปหาเพื่อนถูกต้องครับชัดเลย เอาว่าพุ่งไปหาเพื่อนเน่ step มา step มีนะฮะเอากระทงก็มาว่ะโอ้นี่ปีใหม่แล้วนะฮะปีใหม่แล้วนะเพื่อนเอ้ย นะผมเอา นี่ฮะลงมาครับผมยังไงต่อฮะผ่านไปแล้วนะครับประมาณเกือบ8นาทีสกอร์ก็ตามมาอยู่5ตัวนะผมก็ถือว่าไม่มากไม่น้อยนะครับ mid war เนี่ย kill เท่าไหร่นี่มันไม่ช่วยเฮียอะไรเลยนะครับมันยิ่งกว่า3ทางสินี่ไง skill มาพี่ก็บอกกูหลบได้ทำไมล่ะ นะฮะ ว่าไงจ๊ะ วอร์เดนบอกกูวอร์ดเต็มที่เฮ้ยตัวอะไรวะน่ะอารูน่าเหรอฮะโอ้โคตรเท่อะโอ้โหตัวโคตรเท่เลย นะครับผมเอาละโดนบ้องกัญชาเดลิเวอรี่ฮะ double damage มายังไงวะ ลาดคีแบบ step เทพนะฮะเอาดิเอาปะล่ะเอาไหมเอาไหมเอาเปล่ามังกรบอกทำไมมังกรบอกทำไมดูอัลต้ากูด้วยเกรงใจด้วย โอ้แต่อวตารร่างชาโดว์เบดร่างนี้นี่เป็นอะไรที่เท่มากนะครับผมชอบมากเลย โอเคฮะ ลัดคลิปไปเรื่อยๆนะครับผมรอบวกฮะ mid war นี่มึงบวกกันกระจายแน่นอนอยู่แล้วนะครับผมมันเป็นเรื่องธรรมดาธรรมชาติเลยทีเดียว นะฮะ ตอนนี้เจ้าตัวอยู่ไหนแล้วเอาระเบิดมายังไงวะนะโอ้โหแม่งกะ ulti ให้ตายเลยนะฮะพี่แกนะผมเห็นเป็น mid war นี่กู skill ทิ้ง skill ขว้างเลยนะเอาผ่าตัวเองโชว์ด้วยจะตีวอร์ดนะ วอร์ดไปแล้วเรียบร้อยนะฮะ อารูน่าครับปาเดลิเวอรี่ไปนะครับผมได้ kill มานะครับถือว่าเป็นอะไรที่ดีพอสมควรนะ เอ๊ะเดี๋ยวชื่อนี่มันคล้ายๆกันหมดเลยนะเนี่ยใช่ไหมเนี่ย นะ มาด้วยกันหรือเปล่าวะ อันนี้ทวิตไลท์อันนี้สตาร์ไลท์เกี่ยวปะไม่น่าเกี่ยวนะไม่รู้เหมือนกันนะผมโอ้โหเกือบตายเนี่ยบอมบ์เดียนครับบอมบ์เดียนไม่ใช่บอมบ์เดียน โอ้โห เอาว่ะตอนนี้ต้องตั้งใจลัดคลิปครับเพื่อพ่อแม่นะครับผมเขาจะบวกกันช่างแม่งครับตอนนี้ลัดคลิปอย่างเดียวนะครับผม วอร์ดเต็มไปหมดเลยวะเด่นฮะอ้าวหวัดดีจ้ะหวัดดีจ้ะทันเดอร์ ถ้าเดินมันหน้าเหมือนไส้มากเลยนะทันเดอร์มันเดินจังไรอ่ะ <laughs> เอาว่ะหมาว่ะอ้าว stun ว่ะยังไงวะอ้าวบอมบ์เดียนฮะวิ่งมาไม่คิดชีวิตแต่ตอนนี้เลวานอร์ skill โดนมาเลวานอร์จะเข้าหรือเปล่าเลวานอร์เข้ามาแล้วครับผมแล้วเลวานอร์ก็ไปแล้วเช่นกันนะผมโอ้โห skill มาอลังการงานสร้างมาฮะตีไปดิตีไปดิตีไปดิเอาได้หรือเปล่าวะได้ฮะแต่ว่าเราไม่ได้ kill ครับผมโอ้โหมังกรนะมังกรอะไรวะนั่น เอาพุ่งได้ไหมพุ่งได้ไหมพุ่งถึงไหมพุ่งไม่ถึงครับโอ้โหแต่ดูเลือดตัวเองด้วยดูเลือดตัวเองด้วยจะพุ่งไปเนี่ยดูเลือดตัวเองด้วยแม่ แต่มีฮิวไงแต่มีฮิวไงสบายใจครับผมตอนนี้ยังไงครับมากี้คิงครับโดดห้าวหาเหลือเกินนะปาระเบิดไปโดนเพื่อนตัวเองเอาลิงโอ้กูหนีเลยกูกะจะฆ่าอยู่แล้วแต่หนีดีกว่าครับตอนนี้แต่ชาโดเบดกูวิ่งกลับบ้านฮะแม่สบายใจ สกอร์ตอนนี้นะครับตามมาอยู่3ตัวนะครับผมแต่ว่านั่นก็ไม่ใช่เรื่องใหญ่นะฮะ mid war อะไรๆก็เกิดขึ้นได้นะครับผม บางเกมนี้ mid war แม่งเล่นกันนานกว่า3ทางก็มีจังหวะนี้ skill ไปไม่โดนฮะเลวานอร์พลาดเลย เดี๋ยวเราลืมดูชื่อฮีโร่นะครับผมฮีโร่นะครับทีมนู้นมีเดกอนิกนะผมมีเลวานอร์นะผมเดเมติกชาแมนทันเดอร์บิงเกอร์นะครับแล้วก็บอมบ์เดียนนะครับผมส่วนทีมเรานะครับจะมีเอมเบอร์วาเดนนะครับผมมีอารูน่านะครับนิมฟอร่านะครับผมชาโดเบตแล้วก็มังกี้คิงนั่นเองนะครับโอ้โห ไลน์ครับ แม่ support นี่เต็มที่ นี่แน่เอาเลยครับ skill โดนเข้าไปนะครับผมติดบอร์ดวาเดนแต่ว่าก็ตีได้อยู่ดีนะครับผมเอาตอนนี้ยิงไปดิยิงไปดิยิงเลวานอร์ไปดิยิงพุ่งระเบิดพุ่งระเบิดตุ้มปุ้มเรียบร้อยครับแต่ไม่ได้ kill ครับผม โอ้โหเลือดอุตส่าห์เกือบเต็มแม่งหนีทำไมวะน่ะนะผมทีมเขาเยอะไงโอ้โหเลือดแบบนี้มันน่าสนใจนะโดนเป่ามาหนึ่งทีครับเจ็บเหมือนกันครับผมโอ้โหทันเดอร์นี่วิ่งมาผ่าด้วยความจังไรของมันฮะแม่ เอาดิเอาดิมังกรก็บอกกูก็อะไรก็ไม่รู้อะกูก็เดินวนๆอะไรของกูนั่นแหละเอาระเบิดมาบนหัวครับยังไง เอาฮะเอาฮะยังไงฮะยังไงฮะพุ่งไหมพุ่งไหมพุ่งเสียบตุ้มเรียบร้อยครับผมไม่ได้ kill อีกแล้วนะครับผมคงหัวร้อนไม่เบาแต่จังหวะนี้ครับผมเรวานอร์ skill เข้ามาครับเรียบร้อยไหมฮะติดบอร์ดไปนะครับผมเพื่ออะไรไม่รู้นะฮะ วอร์เดนกูก็ตี รถถังเพลินเลยฮะ ชาตินี้จะตายหรือเปล่าไม่รู้นะครับผม item ชิ้นแรกที่ออกนะครับน่าจะเป็นหน้ากากเปิดปิดนะครับผมค่อนข้างที่จะชัวร์เลยทีเดียวนะครับเอาทันเดอร์วิงเกอร์วิ่งมาแบบนี้มึงห้าวหาญเกินไปละห้าวหาญเกินไปแล้วเรวานอร์วันดีอ๋อเรวานอร์มัน haste ไง นี่ไงเดี๋ยวมึงได้ตายกลับบ้านแน่เลวานอร์เอ้ยเอาครับ skill เข้ามาครับผมโอ้ตีวาเดนครับสองทีเท่านั้นครับหายห่วงครับผมอ้าวฮะ shadow kill ครับได้ kill ไปแล้วผม อ๋อเอาวะเอาวะยังไงวะยิงปะล่ะยิงปะล่ะกดสะพายปะล่ะสะพายไหมอะสะพายปะล่ะสะพายไหมสะพายอยู่ มาคุณนึกว่าจะไม่กดนะฮะ กระจายหายใจคว่ำเลยกด skill 2ให้ตัวเองวิ่งเร็วขึ้นฮะนี่ step เยอะจริงๆนะคนนี้ธรรมดาที่ไหนฮะ โอเค กลับบ้านเติมเลือดครับ เอาวะยังไงวะยิงกันอยู่ฮะยิงกันอยู่เรวานอรอ skill ว่า skill ไม่โดนแน่นอนแบบนี้ยังไงวาเดนตีวาเดนตีล่อให้มาอยู่ดากอนิกก็บอกกูก็อยากมาแหละแต่กูรู้มึงวอร์ดไรเอเวนเดี๋ยวผมเอาฮะจังหวะนี้ลิงครับทุบอะไรไม่รู้ครับผมแต่ตอนนี้พุ่งเสียบตีอีกทีเดียวสวยงามมากฮะได้มาตัวได้มา2ตัวครับโอ้โหจังหวะนี้ป๊อกเด้ง2ดอกครับตั้งวงป๊อกเด้งอะไรทีเดียวยังไงฮะอ้าวยิงไปดิยิงไปดิโอ้โหยิงไม่เข้าครับนั่น skill หรือสกิลหรืออะไรยังไงพุ่งหาเพื่อนฮะมึงจะพุ่งทำไมเนี่ยมึงไม่ตายหรอกถูก แบบ safety first ไงครับ safety first นะฮะกลับบ้าน สบายๆสกอร์เลขสวยมากนะฮะเมื่อกี้นี่ป๊อกเด้ง2ดอกยังไม่พอนะผมแม่ง4 5 6ด้วยเลี้ยงด้วยนะครับโหทำเป็นเล่นไปนะคนนี้แหม เอาฮะยังไง ตอนนี้ออกได้มาแล้วหน้ากากเปิดปิดนะ item ชิ้นต่อไปจะออกเป็นอะไรวะ ต้องดูฮะ โอ้ยพากไปง่วงไปกู เอาสกอร์ตอนนี้ก็ผังแค่ตัวเดียวฮะว่า ตี เอาว่ะเอาว่ะที่แม่งต้องวอดฟ้าแล้วไม่งั้นแม่งไม่ได้ละ <laughs> เดินติดเอาติดเอาเฮ้ยเฮดเฮดนี่มันรูนเฮดดีกว่า เก็บแล้วไงอ่ะทำไมอ่ะเก็บไว้วิ่งหนี นะของทันเดอร์ฮะทันเดอร์อุ้ยอ้ายมาเลยฮะ ผ่าตัวเองไปทีนึงครับผมอ้าวชาโดกูล่อแล้วครับแต่ว่าได้ kill ไปเมื่อกี้โอ้โหถึกมากครับยืนยงคงกระพันจริงๆฮะแต่มีระเบิดแถมมาลูกหนึ่งครับผมจังหวะนี้ครับเลวานอร์วิ่งเอาแต่นี่หันไปตี creep ทีนึงโหยังมีอารมณ์ไปตี creep อีกนะพี่แกโอ้โหใจได้จริงๆ เฮ้ยจะโดน burn ตายป่ะนะเฮ้ยโดน burn ตายนี่ฮาเลยนะฮะ โอเคกลับบ้านแป๊บนะผม สภาพบอมเดียน ulti ใส่บ้านเนาะตายนะฮะ
No goodies for you.
มีการ deny ป้อมไปแล้วนะครับมันมีความเชื่ออยู่ครับว่าถ้าป้อมใครแตกก่อนเนี่ยป้อมนะทีมนั้นจะแพ้นะฮะมันเป็นความเชื่อนะครับผม ไม่แน่ไม่รู้เดี๋ยวดูกัน ใจหวัดดีจ้าหวัดดีจ้าลิงจ๋าลิงบาบูนนี่ไง เหมือนเขารู้นะเหมือนเขารู้นะจริงๆมันรู้จริงๆนะ แล้วทำไมตัวมันหายไปว่าทันเดอร์ มึงออก walk ปะเนี่ย ง่วงอ้าวนั่นไงมัน walk ชัดเลย walk ก็โดนไปสิครับผม เลวานอร์ skill โดนมาแต่อยู่ที่ว่าเลวานอร์จะเข้าหรือเปล่าครับผมเลวานอร์ไม่เข้าฮะแหมบ้านใครบ้านมันสิจ๊ะจังหวะนี้พุ่งไหมพุ่งไม่ถึงครับ เอาวะเอาวะเอาวะเรียบร้อยไอ้กากเอ้ยครับจังหวะนี้แต่ว่า 1-3 จะรอดหรือเปล่าฮะโอ้แต่ว่าทีมงานคุณภาพครับโอ้โหตีไปจังหวะนี้เรียบร้อยแต่ไม่ได้ kill เลยได้ kill มาตัวเดียวตอนแรกนะแค่นั้นแหละ นะผมพี่แกปักวอร์ดโอ้โหนี่ชาโดเป็น support ไปแล้วนะฮะเกมนี้ทำเป็นเล่นไปนะผมเป็นงานเป็นการอยู่ฮะ มีการโหวต concede ครับผมจากฝั่งของรีเจียนฮะอ้าว มึง con อะไรนะมิดฟอร์ด้วยเฮ้ย เอาดิเอาใจไม่สู้ทำไมล่ะนี่ไงทันเดอร์บอก con อะไร con ทำไม กลับบ้านนะ ผมสกอร์ตอนนี้5-50นะครับผมบอดพอดีนะฮะไม่ใช่นะ <coughs> โอเค ตัง 2,100ฮะดูซิว่าจะออกอะไรนี่ เลือดนะครับ 2,400 ครับผม จัดวัดเด็ดไปเลยทีเดียวออกเป็นจอกเกราะเหรอหรือชังกันเฮด หรืออะไรไม่รู้เหมือนกันผมก็ไม่สามารถเดาได้ นะเอา skill มาครับโดนครับผมจะเข้าหรือเปล่าไม่น่าเข้าเนาะผมว่าไม่เข้าหรอกนะ เพราะมันถิ่นใครละเอาลิงกูบอกถิ่นใครไม่รู้อะตอนนี้กูเอาหมดอะเอาหมดก็เอาหมดดิเอาดิยิงไปก่อนยิงไปก่อนพุ่งเสียบใส่เรียบร้อยตีขออีกทีขออีกทีโอ้โหมึงริวเลือดเหรอโหดปะล่ะโหดไม่ล่ะโหดไม่โหดไม่รู้แต่ขออีกสักตัวได้ไหมไม่ได้ครับ วาเดนบอกของกูอ้าวทันเดอร์ทันเดอร์ว่ะ skill 3ยิงต้องทีเดียวเท่านั้นโอ้โหไม่ได้ฮะแหม โอ้ยเฉียวหน้าฮะฉี่เฉียวหัว แหมชื่อจีนก็มาจังหวะนี้ ผ่านไปแล้ว17 นาทีนะครับผมสกอร์เรานำแล้วว้าวนำมา5ตัวแต่ว่านั่นก็ไม่ได้แปลว่าจะชนะนะครับเล็งกูนี่ห้าวหาญเหลือเกิน อย่าดิ้นครับอย่าดิ้นเอาดิ ป้อมไม่มีแต่กูก็ไม่กลัวเว้ยน่าจังหวะนี้อารูน่าบอกโอ้แรงแรงแรงกลับบ้านดีกว่าน่าจะออกเป็นชักกันเฮดแล้วล่ะออกมาแบบนี้นะ ผมก็คิดอยู่ว่าชาโดออกจอกก่อนหรือมันใช่เหรอ นะอาจจะเป็น คอนตันก็ได้นะครับเอ้ยไม่ใช่นี่เอ้ยอันนี้มันออกคอนตันได้ป่าวะ ผมลืม ได้เนาะเอ๊ะไม่ใช่คอนตันอยู่ไหนวะคอนตันคอนตันไอสัตว์ไม่ใช่ลืมผิดไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่คนละเรื่องไอสัตว์ดิเอ้ยมั่ว <laughs> ยิงไปดิยิงไปเด้โหเวล16ครับมา พังงาด มันไปเอาของเปล่าวะ เดี๋ยวกินน้ำแป๊บนึงฮะ ไหนๆเกมก็เงียบดีละ เอาละฮะ ยังไม่บวกยังไม่บวกตอนนี้ทีมแม่งก็ห้าวไม่ได้แล้วล่ะ ตอนนี้ชาโดว์แบบเขาเรียกว่า ถึกจัด นี่แน่2ตัวก็เอา ทำไมมึงไม่ skill แต่แรก เอาว่ะปักวอร์ดแล้วมึงกูก็แก้วอร์ดที่แค่นั้นนะเจอกัญชาดิลิเวอรี่ไปจังหวะนี้ครับผมไปแล้วเปิดให้เพื่อนครับคนดีคนดีคนดีขออีกทีได้ไหมไม่ได้ครับผมเอาว่ะเอายังไงเอาตอนนี้งงหลายจิตหลายใจเอาได้ว่ะได้ว่ะยิงว่ะเอายิงว่ะโอนิฟล่าริมลงมาสวยฮะโอ้โห ปอกเด้ง2ดอกครับตอนนี้ยังไงวะยังไงวะเอาสู้อ่ะมึงสู้กูก็กลับสิครับแค่นั้นเองมึงสู้กูก็กลับนะ สักพักทันเดอร์ ulti มาเนาะ ล่วงเลยคราวนี้ เป็นผมจะกด เป็นผมจะกดไอ้นั่นนะเว้ยกดหน้ากากแล้วก็ค่อยเข้าบ้านนะครับเพราะถ้าทันเดอร์มัน ulti ขึ้นมานี่เดี๋ยวจะบรรลัยเอานะครับผมเอาจะวิ่งไปไหนฮะ แหม ได้แล้วชากันเทส item ต่อไปน่าจะออกเป็น Elder Parasite อ่ะผมว่า Elder แน่นอนอ่ะ <laughs> ออกมาแบบนี้แล้วมันมีอยู่ชิ้นเดียวฮะ แต่ก็ไม่แน่นะครับผม ดูซิว่ามันออกเป็นอะไรได้บ้างนะฮะ แป๊บแป๊บแป๊บ อาจจะเป็นมือช็อตก็ได้นะครับผมอาจจะออก Steel Boots อีกคู่หนึ่งก็ได้ใครจะไปรู้ครับแหม เกมนี้อะไรๆก็เกิดขึ้นได้นะ เอากระทงมา เอาจังหวะนี้ก็ผมมึงเก็บกระทงใช่ไหมกระทงใช่ไหมนี่มันปีใหม่แล้วกระทงใช่ไหม ยิงแรงพอสมควรฮะ มังกรเป่าฮะ ยิงไปดิ เอาเดมึงยิงก็ยิงไปนั่นยิงเหรอนั่นยิงเหรอพุ่งไปดิเอา ระเบิดมาก่อนเลยฮะแต่ว่าตอนนี้ครับผมโดนหนักหน่วงครับผมแต่ตอนนี้กดชังกันเฮดมาฮะโอ้โหโอ้โหยิงครับโคตรโหดเลยฮะแต่ลิงลาดไปได้ฮะมันวิ่งมาทุบดื้อๆเลย ที่ไหนได้เล่นกับหมูจัดไปครับผมโอ้โห เป็นบุคคลที่ปิดทองหลังพระจริงๆนะครับโดนลาดหมดเลยนะ โอ้ แย่จริงโอ้แต่ว่าก็ถือว่าเกิดอยู่นะฮะ ออกไลทูบมาแบบนี้ก็ชักเอลเดอร์พาราไซแล้วแหละฮะ ได้แล้วไม่เหรอวะมัน625ไม่เหรอวะเอออันนั้นอะ ไอใบไอเนี่ยคัมภีร์เนี่ย625นะไม่ซื้ออะมาแม่พี่น้อง มา เอาวะเอาวะมาว่ะมาว่ะ เอาละฮะ มึงลัดกูเยอะนักใช่ไหมเดี๋ยวคราวนี้แหละกูออกเอลเดอร์มามึงตีไม่ทันกูแน่ มาแล้วครับผ่านไปแล้ว20 นาทีครับไอ้เหี้ยกูนึกว่าเล่น3ทางครับผมโอ้โห ยิงไปดิยิงไปดินี่ขนาดไม่เปิดได้คลิปทุกตัวจอนี้ครับผมมาแล้วตีไปดิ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 ขออีกทีขออีกทีมึงนี่ถึกจริงเลยมึงฮิวเอาฮิวมาจากไหนนักหนามึงกด3แล้วยิงสิเพื่อนพ่อแม่พี่น้อง โอ้โหวาเดนกูเก็บหมดเลยฮะวาเดนกูเก็บหมดเลยกูโดน stun อยู่นะครับผมโอ้โหมากกี้ก็เก็บไปได้ฮะเอาทันเดอร์บิงเกอร์เฮ้ยทันเดอร์บิงเกอร์มึงอย่าประมาทกูนะเว้ย มา เวล15จะมาบังอาจอะไรกับเวล20วะ โอเคฮะ กลับบ้านนะครับผม ก็ต้องดูนะครับว่าชิ้นต่อไปจะออกเป็นอะไรนะฮะสักพักทันเดอร์ผ่าตุ้มตายเลยนะฮะ assist 18ตัวกูว่า assist เยอะกว่านิมฟาร่าอีกเนี่ยไม่ใช่วะ แต่เยอะกว่านิมฟาร่าจริงครับแต่ว่ายังไม่ได้เยอะที่สุดในทีมนะฮะยังมีคนอื่นอยู่นะเพราะว่า mid war เนี่ยคือโอกาส assist เนี่ยมันได้ง่ายอยู่แล้วครับเพราะว่ามันบวกกันแค่ทางเดียวนะครับผมมันจะไปเทียบกับ3ทางไม่ได้หรอกนะเพราะบางทีแม่งไอ้เหี้ยแม่งบวกกันเลยล่างกูอยู่บนเงี้ยกูก็ไม่ได้ assist ถูกไหม ยกเว้นเราจะมี skill ทั้ง map อะไรอย่างนั้น อ้าว เอ้า จบละ ง่ายไปไหมเนี่ยอะไรเนี่ยอะโถนะครับจบแล้วครับผมเกมจบคนไม่จบครับจังหวะนี้กูขอ kill สักตัวได้ไหมกูขอ kill สักตัวเหอะชาโดบอกโอ้ยกูได้มาตัวแล้วโอ้โหโอ้โหเรียบร้อยครับผมก็ถือว่าจบไปนะครับก็สำหรับใครที่ชอบช่วงรายการสุ่มมาดูนะผมสามารถคอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับแล้วผมจะทำมันบ่อยๆนะก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมไปแล้วครับผมสวัสดีครับ